สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์ เรามารับชมในเกมที่สองนะครับ ระหว่างหน้ากากจิ้งจอกเก้าหางเรตติ้ง สองพัน ปะทะกับอาจารย์นกกระจิบเรตติ้ง สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งในเกมที่หนึ่งเป็นอาจารย์นกกระจิบนะครับที่ชนะหน้ากากจิ้งจอกไปก่อนนะครับ ในเกมนี้ฝ่ายจิ้งจอกเก้าหางจะต้องชนะอย่างเดียวนะครับ จึงจะไปตัดสินกันในเกมที่สาม โดยในเกมที่สองนี้อาจารย์นกกระจิบจะนั่งเป็นหมากแดงนะครับจิ้งจอกเก้าหางจะเป็นหมากขาว เกมนี้จะสนุกสนานขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ จิ้งจอกเก้าหางพัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้า คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอหก คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอสี่ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมางอหก คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอเจ็ด คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอหกมาจอห้า คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอสาม ในตำแหน่งโคนนายผลนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอหก คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาโคนขุนพลเดี่ยวนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยยอสี่ อาจารย์นกกระจิบชิงจังหวะบุกคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการกินตัดเบี้ยที่ฉอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาผูกโคน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอสี่ จะพัฒนาม้าขึ้นไปที่กอสามเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาจอสอง อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนุนขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ควรที่จะพัฒนาม้าขึ้นนะครับเรือจะได้ผูกโยงถึงกันจะได้มีความพร้อม แต่คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการส่งเบี้ยริมขึ้นไป ต้องการช่วงชิงความได้เปรียบเชิงเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่โคนไล่เม็ดครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาคอสี่ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนขึ้นขอไข่สี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมาจับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบต้องการนำเรือนะครับลงมารุกขุนคู่ต่อสู้ จึงทำแต้มเบี้ยเข่าลอยนะครับไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบกินตอบ คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนกลับมาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับ บังคับคู่ต่อสู้ใช้เม็ดปิด อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่จอห้า คู่ต่อสู้หลบม้าขึ้นไปงอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้ หลบม้าขึ้นไปขอไข่สามจะนำม้าไปรุกคาดกินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามาบุกครับ โดยไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะใช้ม้ารุกคาดกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำม้า ที่คอห้านะครับกินโคนไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนจะกินเม็ดรุกจนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องแก้จากการถูกรุกจน ถอยโคนมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคน เม็ดกินไม่ได้ครับอยู่ตากดของเรือ คู่ต่อสู้นำโคนไปรุก อาจารย์นกกระจิบมุดขุนขึ้นมาเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ากลับมา โดยยอมทิ้งม้าเลยนะครับแต่อาจารย์นกกระจิบไม่กินม้าครับผมแต่ขอกินขุนแทนครับนำโคนมา รุกจนครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะหน้ากากจิ้งจอกเก้าหางไปได้อีกหนึ่งเกม สรุปว่าเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับชนะไปทั้งสองเกมเป็นฝ่ายคว้าชัยไปครองในการเล่นหมากรุกไทยเกมเร็วห้านาทีนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและหน้ากากจิ้งจอกเก้าหางเป็นอย่างสูง ที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ